ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ ทางสโมสรโรตารี่นราธิวาส นำโดยนายกสโมสรนะครับ ออกเดินทางไปเยียวยาให้กำลังใจกับผู้ที่ประสบน้ำท่วมอีกครั้งนะครับ วันนี้ถือว่าเก็บตกที่อำเภอยี่งอนะครับ วันนี้ได้รับการต้อนรับจากกำนันผู้ใหญ่บ้านและส่วนราชการภายในพื้นที่พร้อมเพรียงกันนะครับ พร้อมกับชาวบ้านที่กำลังรอคอยการให้ทานน้ำใจจากสโมสรโรตารี่นะครับ ครั้งนี้ก็นายกสโมสรโรตารี่นำทีมลงพื้นที่นะครับ โดยประสานงานจากท่านอดีตนายกธีรยุทธ์เนื้ออ่อนนะครับ ในพื้นที่ของอำเภอยี่งอนะครับ ได้ประสานลงพื้นที่ที่นี่เพื่อให้กำลังใจกับชาวบ้านที่กำลังคอย และเราพร้อมที่จะให้กำลังใจกับทุกท่านนะครับ โดยเพื่อนเพื่อนสโมสรร่วมรุ่นสโมสรโรตารี่นครปฐมให้การสนับสนุนมาในครั้งนี้ครับ เชิญชมครับ
Kita tu ada puyuh penonton. Ya. Puyuh penonton.
ฉีกลงไปบนข้าวฉีกแล้วก็เอาเอาตะหลิวมาคนคนคนนิดนึงสามารถทานได้เลย อันนั้นเป็นฐานบริหารนะคะ อดีตนายกสุเอ่อเฉลิมศักดิ์ตั้งโชโตนะคะแล้วก็ผู้ประสานงานในวันนี้ก็มีอดีตนายกธีรยุทธ์เนื้ออ่อน อดีตนายกสุมาลีเนื้ออ่อน แล้วก็มีอดีตนายกสุเอ่อสมโชติสายศรีอ่อน แล้วก็มีโรทาเรียนธีรยุทธ์สุวรรณหลามซึ่งเป็นเลขาของสโมสรในปีนี้นะคะไปให้ทุกๆท่านนะคะเอ่อหลังจากนี้ไปก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ประสบแต่ความสุข ความเจริญ
Yang beliau pada Tok Mene kita deh, Tok Mepeng kita. Eh.
โรตารี่นะโรตารี่ไม่ใช่ลอตเตอรี่ขออนุญาตแบบแจงอีกนิดนึงนะคะอ่าก็วันนี้นะคะสโมสรโรตารี่เรามีกันหลายท่านทุกท่านทำอาชีพไม่เหมือนกันก็เป็นเจ้าของร้าน Film Channel หรือเอ่อพักซินาโรงแรมพักซินานะคะนี่นะคะแล้วก็มีธุรกิจอีกหลาย ๆ ธุรกิจว่าจะเป็นร้านกาแฟนะคะโหแบบมิดเดิลแมนใครใครไปบ้างคะ ผ่านทั่วประเทศนะคะ ทานน้ำใจในวันนี้นะคะหม้อหุงข้าว เราสโมสรโรตารี่นราธิวาสไม่ได้ซื้อเองเราได้รับทุนสนับสนุนนะคะจากสโมสรทั่วประเทศนะคะ ในในในเงินส่วนนี้ก็มีทั้งนายกร่วมรุ่นที่เป็นนายกรุ่นเดียวกับนายกนี้นะคะกับนายกนี้นะคะ ก็เขารวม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 รวบรวมเงินมานะคะเพื่อจะซื้อหม้อหุงข้าวแล้วก็มีทั้งนายก ทั้งสโมสรต่างๆนะคะของภาค สามสามหกศูนย์ สามสามห้าศูนย์ สามสามสี่ศูนย์ แล้วก็ สามสามสามศูนย์ นะคะแล้วก็มีของสโมสรโรตารี่นครปฐมนะคะที่ให้เงินเป็นก้อนใหญ่เรารวบรวมเงินทั้งหมดแล้วก็มาแจกมาซื้อของแล้วก็แจกจ่ายให้พวกเราที่นราธิวาสวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้าเราจะได้มา ดูแลท่านอีกนะคะขอขอบคุณค่ะ
สโมสรโรตารีเป็นองค์กรนักธุรกิจและผู้นำด้านวิชาชีพจากทั่วโลก ผู้ซึ่งให้บริการเพื่อมนุษยชาติ สนับสนุนมาตรฐานจริยธรรมในทุกวิชาชีพ และช่วยส่งเสริมไมตรีจิตและสันติภาพในโลก โรตารีเป็นสโมสรบริการแห่งแรกของโลก ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ที่นครชิคาโก รัฐอิลลินอยส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันมีสมาชิกครอบคลุม หนึ่งร้อยหกสิบหก ประเทศทั่วโลก โรตารีมุ่งมั่นดำเนินงานใน หก สาขาเป้าหมาย เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ปรับปรุงคุณภาพชีวิต และสร้างโลกที่น่าอยู่ขึ้น สนับสนุนการสร้างสันติภาพระหว่างประเทศ และการขจัดโรคโปลิโอให้หมดไปจากโลกนี้ ส่งเสริมสันติภาพ โรตารีสนับสนุนการสื่อสารกันเพื่อสร้างความเข้าใจทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ ต่อสู้กับโรคภัย โรตารีให้ความรู้แก่ชุมชนเพื่อหยุดการแพร่กระจายของโรคที่คุกคามชีวิต เช่น โรคโปลิโอ โรคเอดส์ และโรคมาลาเรีย จัดหาน้ำสะอาด โรตารีทำหน้าที่จัดหาน้ำสะอาด และสร้างการมีสุขอนามัย และสุขลักษณะที่ดีแก่มวลมนุษย์
อาม่าว่าพอเราอายุเท่าไหร่คะอาม่า อายุแปดสิบแล้วเนาะ Hari ni สโมสรโรตารีนราธิวาสเนาะ Mari banyak orang mari. Mana Befi Befi เชิญค่ะ Befi. Ni sosok pun duduk dalam Rotari juga. Bukan Rotari mek mak nah. Rotari hari ni kita buat hari ni puyuk, pagar ถุงยังชีพเนาะมีอาการเท้าชาอยู่แล้ว แล้วพอไปประคบร้อนนานๆก็เนื้อสุกเข้าไปเอ่อโอเค คือของเหมาะนี้สาเหตุเอ่อเป็นโรคอะไรนะคะ
แรกๆก็เหมาะเป็นเหมือนกับว่า กล้ามเนื้ออ่อนแรงก็นอนนอนนอนเนี่ยนอนเนี่ย
เนี่ย
เป็นแผลกดทับอีก
เป็นแผลกดทับอีกนะคะ
ใช่มันก็เป็นรูนะ
วันนี้นะคะสโมสรโรตารี่มาเยี่ยมน้องอลิฟนะคะ ซึ่งอายุ สิบห้า ปีนะคะ พัฒนาการของน้องก็เอ่อจะจะต่ำกว่าเกณฑ์นิดนึงนะคะ
ขอเป็นเบาะลมให้น้องค่ะ เพราะว่าเวลาน้องเล่นนะตอนกลางวันนี่เขาจะนอนแบบนี้เลย ถ้ามีเบาะลมนี่จะไม่ค่อยถ้าเขาจะพลิกตะแคงนั่นก็จะไม่ค่อยเจ็บ
ค่ะก็ก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธาในสโมสรโรตารีนราธิวาสนะคะ ก็ท่านใดที่อยากจะสมทบ แล้วก็เพื่อช่วยช่วยซื้อเบาะลมให้น้องอลิฟนะคะ ก็สามารถบริจาคได้นะคะ ผ่านสโมสรโรตารีนราธิวาสนะคะ แล้วก็เราจะมามอบเบาะลมให้น้องอลิฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอติดตามกันนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ของน้องเขานะเวลานอนเนี่ย ถ้านอนในท่าหงายเนี่ย เท้าเนี่ยก็จะดึงตรงไม่ได้สัมผัสดีรู้เรื่องยิ้มได้หัวเราะได้ไหมคะแม่
โต้ตอบได้เวลาคุยคือโต้ตอบ
อ่า ได้อยู่อ่า
โอเคครับขอบคุณคุณแม่
อ่า
Ni so gini udah.
Nasi lagi nanok lalu do.
Jalan.
Ni.